แขได้ข่าวจากพี่แต้วนะคะ ว่าจะลงชกเร็วๆนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็หนูเนี่ยแอบติดตาม IG พี่แขอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆ แล้วก็หนูมีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูอยากบอกคือตอนที่หนูไป Moonshot ที่ไทยแล้วเจอพี่แขตอนถ่ายรูป อยากจะบอกว่าหนูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหนูเพิ่งดูละครที่พี่แขเล่นไปเอง แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราได้เจอดารา oh my god อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วหนูเป็น big fan ของพี่แขนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าโควิดหมดแล้วหนูมีโอกาสได้กลับไทยก็อยากเจอนะคะ อยากเจอจริงๆค่ะ อยากเจอเป็นการส่วนตัวด้วย แล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแฟนคลับหนู <laughs> ก็ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ผู้ชนะอย่างเป็นทางการครับรัศมีแข คะแนนนี้เป็นของทีมแบล็กนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วย และในโอกาสนี้นะครับ ขอเชิญพี่เจเจตรินครับ โปรโมเตอร์มอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะในวันนี้ครับ ดีใจจนถึงกับหลั่งน้ำตาครับ และแน่นอน 100,000 บาทจาก GS Battery